สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพามา ดูชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่อ้วนที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาปลาเส้นนะคะ เอาขนมชูการ์ให้เขากินนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียที่อ้วนที่สุดนะคะ กลมบล็อกเลย เจ้าของเดิมที่ซื้อต่อมานะคะ เขาเป็นร้านขายผลไม้นะคะ น้องก็เลยอ้วนมากนะคะ ไม่เคยให้เข้าคู่นะคะ เพราะว่าเขาอ้วนเกินสงสารเขานะคะ ก็เลยให้อยู่ตัวเดียว เป็นสาวโสดประจำบ้าน เธออ้วนมาก <laughs> ไม่รู้จะลดยังไงแล้วค่ะ คือเขาอ้วนมาตั้งแต่เจ้าของเดิมเขาแล้ว ชอบกินปลาเส้นมากนะคะ ปลาเส้นนี้เป็นของสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่ของคนนะคะ ถ้าของคนนี้คือห้ามให้กินนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตนะคะ อันนี้เป็นของสัตว์เลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้กินเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ของเรานะคะ เป็นคุณแม่ลูกแฝด ก็ไม่รู้ว่าตัวที่เกาะอยู่เนี่ยเป็นเพศอะไร อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างในนะคะ มองเห็นไหม เดี๋ยวจะจับออกมาให้ดู เอาขนม หลอกล่อพ่อเขาไว้ละ เพราะว่าเขาห่วงลูกมาก เป็น normal ผู้นะคะ ไข่ใบเบ้อเร่อเลย normal ผู้ ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ ขอให้ตัวที่เกาะอยู่แม่เป็นตัวเมียเนาะ ตัวที่อยู่กับแม่นี่เป็นตัวเมียนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกกรงนี้นะคะ เป็น อันนี้คือพ่อเขานะคะ พ่อเป็น white face นะคะ แม่เป็น normal นะคะ อันนี้คือพ่อเขานะคะ พ่อเป็น white face หล่อมากเลย เดี๋ยวลูกอยู่ข้างใน เดี๋ยวลูกมาก่อน กรงนี้เราสามารถล้วงเข้าไปเอาลูกเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่เขาไม่ดุค่ะ แล้วก็พ่อก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ อันนี้คือลูกเขานะคะ เราก็จะมาแยกตัวนี้นะคะ ก็ เชื่องมากเลย แยกตัวนี้เนาะ หล่อมาก เหมือนกันไหม พ่อกับลูกเหมือนกันไหม รู้สึกว่าลูกจะหล่อกว่าเนาะ เป็นไวท์เฟสหน้าขาวนะคะ หล่อมากเลย เราก็จะเอาเขาไปปรับท้องนะคะ ตัวนี้กำลังคลอดลูกนะคะ เห็นไหมคะตัวข้างบน เขากำลังเลียลูกเขาเข้ากระเป๋านะคะ คือ ปุ้มก็ไม่รู้นะคะว่าเขากำลัง เอาลูกเข้ากระเป๋า ก็ไปจับเขาขึ้นมา ดีที่ลูกเขาไม่หล่นร่วงลงในถาดนะคะ โหไม่นั้นเสียหลานไปแน่เลย เนี่ยค่ะ กำลังเลียเพื่อจะเข้ากระเป๋าหน้าท้อง ตัวยังแดงๆเลยค่ะ แม่เขาพยายามเลียเข้าในกระเป๋า น่าจะเข้าได้นะคะ ปุ้มก็ไม่อยากจะกวนเขาเท่าไหร่เดี๋ยว กลัวแม่เขาจะเครียดนะคะ พ่อพันธุ์เป็นโมซิ ringtail นะคะ ส่วนแม่พันธุ์เป็น normal หลุดโมค่ะ อันนี้คอกที่4แล้วนะคะ 2คอกแรก เขาน่าจะเครียดนะคะ เพราะว่าปุ้มแยกแฟนเขาออก 2คอกแรกเขาก็เลยเขี่ยลูกเขาทิ้งนะคะ ส่วนคอกที่3ก็ได้เป็นโมซาอินะคะ อันนี้ก็คอกที่4ก็หวังว่าจะได้โมซาอิอีก เดี๋ยวไม่กวนเขาดีกว่า เดี๋ยวเขาจะเครียด ตอนนี้ก็ พยายาม เอาลูกเข้ากระเป๋า นี่ก็ท้องนะคะ เป็น พ่อไวท์เฟสแม่นอร์มอลนะคะ ก็คลำท้องดูแล้วก็เป็นก้อนๆนะคะ เขาก็ น่าจะท้องแล้วอะค่ะ คือถ้ากลับมาบ้านนะคะ ปุ้มก็จะเช็ค แม่พันธุ์ทุกตัวนะคะ ว่าเขาท้องหรือยังนะคะ หลังจากที่เราแยกลูกของเขาไปนะคะ ถ้าท้องก็จะเขียนป้ายติดไว้นะคะ เพื่อเวลาเราให้อาหารเราจะได้รู้ว่าเขาท้องนะคะ เพราะว่า ต้องให้เยอะกว่า ตัว ปกติที่เขาไม่ท้องนะคะ เดี๋ยวเขาจะขาดอาหาร เดี๋ยวจะกินลูกอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ที่ดูก็ มี กรงนี้นะคะที่ท้อง แล้วก็ กรงนี้นะคะที่ท้องเพิ่ม เขาเขียนป้ายแปะไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกรงต่อไปนะคะว่ากรงไหนท้องอีก กรงนี้อีกหนึ่งกรงนะคะ วิธีการดูปุ้มก็จะจับท้องเขามาคลำๆนะคะ ถ้าท้องแฝดก็จะเป็นก้อนๆสองข้างนะคะ แต่ส่วนมากปุ้มจะแหวกดูนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยทำก็แนะนำ ไม่ต้องแหวกนะคะ เดี๋ยวแม่เขาจะเครียดนะคะ อันนี้ก็ท้องแฝดนะคะ อีกกรงหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปเขียนป้ายติดนะคะ นี่นะคะ ก็จะ แหวกดูนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำก็ แนะนำไม่ต้องทำตามนะคะ เราก็จะแหวกดู แบบนี้นะคะ แต่คือจับดูแบบนี้ก็จับดูได้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ท้องนะคะ เขาท้องแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกเขาโผล่ออกมาจากกระเป๋าหรือยังนะคะ เดี๋ยวใส่บ้านไม้ให้ใหม่นะคะ เป็นเพิ่งสั่งทำมา เป็นกล่องนอนชูก้านะคะ ใครสนใจก็ สั่งได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวเมียอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าลูกเขาโผล่หรือยังไม่โผล่นะคะ กำลังบวมๆ ยังไม่โผล่ คน กรงนี้โผล่มาแล้ว ลืมตาแล้วเห็นลูกเขาไหม พ่อแม่เป็นโลโมนะ ไม่รู้ว่าลูกจะได้เลือดพ่อเลือดแม่มาหรือเปล่า กำลังลืมตา เดี๋ยวจะจับออกมาให้ดู คือ ได้ลูกโทนนะคะ อันนี้คือสีของ อันนี้คือแม่เขานะคะ ข้างในคือพ่อ ส่วนลูก นี่นะคะลูกเขา ได้ ringtail นะคะ ได้ ringtail ไม่รู้ว่าเพศอะไร เดี๋ยวดูเพศก่อน เธอพกไข่ออกมาอีกแล้วว่า เป็นตัวผู้นะคะทุกคน เชื่อไหมอ่ะ ออกมา30กว่าตัว ตัวผู้20กว่าตัว ตัวเมียไม่ถึง10ตัวเลยอ่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย หางสวยไหมคะ ลิงเทลผู้นะคะ ข้างในเป็นพ่อแม่เขา เดี๋ยวคืนให้แม่เขาไปก่อน ข้อก่อนถ้าจำไม่ผิดเขาก็ให้โลโมเหมือนกันนะคะ ให้ลูกโทนเหมือนกัน นี่อีกกรงหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น พ่อโมซิอิแม่ไวท์เฟสนะคะ ข้างล่างคือลูกเขา ไม่ยอมออกมาเลย เก็บลูกเขาไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะว่า หล่อมาก เดี๋ยวให้ดู มาเลน มาเลนครับ มาเลน มาเลนออกมานี่มา มาเลนลูก มานี่มา มาเลนออกมาโชว์ตัวสิ มาเลนจะที่นอนใหม่ไหม มาเลน และนี่คือลูกเขานะคะ ตัวสีขาว ก็เลยเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แม่เขากำลังท้องอยู่ไม่รู้จะได้เป็นสีอะไร เดี๋ยวบ้านใหม่ให้วาเลนก่อน อ้าว จะได้มีหลานเร็วๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เขา ลูกเขาโผล่หรือยังนะคะ แม่เขากำลังท้อง เนี่ยค่ะ นี่คือเสียงชูก้าเห่านะคะ มันไม่ใช่เสียงสุนัขเห่านะคะ ที่เห่านี่ดีใจที่ได้บ้านใหม่หรือว่าอะไรฮะ เห่าใหญ่เลย ยังไม่โผล่นะคะ ยังท้องตุงๆอยู่เลย เป็นแฝด เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้โมเสอิไหม นี้พ่อพันธุ์ค่อนข้างดุนะคะ แต่ลูกเขาคลอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจับออกมาให้ดูว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียได้สีอะไรนะคะ เพราะว่าพ่อเป็นโลโมนะคะ ได้ normal นะคะ ได้ normal normal ผู้นะคะ ได้ผู้อีกแล้ว ที่ดูมานี่เพิ่งผู้3ตัวแล้วอ่ะ ผู้4ตัวแล้วด้วย เพิ่งได้เมียตัวเดียวเองอ่ะ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูชูก้านะคะ มาสำรวจ ก็มีโผล่มา4กรงนะคะ แล้วก็ท้องเพิ่มอีก3กรงนะคะ ปุ้มเลี้ยงทั้งหมดกี่กรงนะ21กรงนะคะ 19 คู่ ก็จะมีที่ไม่ได้เข้าคู่ ก็มีกรงนี้นะคะ เขาตาบอดตั้งแต่อยู่กับเจ้าของเดิมนะคะ ก็เลยไม่ให้เขาเข้าคู่นะคะ แล้วก็มีน้องตัวอ้วนๆนะคะ ที่อ้วนเกินก็อ้วนมาจากเจ้าของเดิมก็ไม่ได้ให้จับเข้าคู่นะคะ สงสารเขา ฝั่งโน้นก็จะเป็น ไซส์เด็กนะคะที่เพิ่งเก็บ ก็อายุก็ 5-6 เดือนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูชูก้านะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะคลิป ปรับท้องลูกชูก้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง FPT ก้าวไกลเดอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ